ไม่ให้เธอจากไปไหน จะอยู่กับเธอตรงนี้สัญญาจากนี้จะไม่ให้เสีย
ขอโทษที่ฉันไม่เคยจะสนใจตอนที่เธอยังรักอยู่ฉันมันโคตรจะบ้าเลยมองแค่ฉันเป็นคนถูก
3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนึ่งก็จะมา reaction เพลงนะครับ ตามคำขออีกแล้วนะครับ ก็ทุกคนที่ขอเพลงเข้ามานะครับ ก็วันนี้ขอเพลงใหม่ด้วยนะ ซึ่งเป็นของ น่าจะเป็นของวันนะโอเว่น นะโอเว่นนะครับ ที่คนหนึ่งเรียกวันตลอดเลยโอเว่นนะครับ นะเขาชื่อว่าเพลงขอโทษนะครับ จะลิงกับใครนะบุ๊ก ศุภกาญจน์นะครับบุ๊คศุภกาญจน์ นะครับ ในช่อง Mix Thailand Mix Music Thailand นะครับ Mix Music Thailand นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูด้วยกันนะครับ เพลงนี้นะครับ คนหนึ่งก็เห็นทุกคนขอเพลงนี้เข้ามา หลายคนขอเพลงมาเยอะนะ แต่คนหนึ่งยังไม่ว่าง reaction นะครับ ล่าสุดนี้คือเขาเรียกว่าไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะคุณหนึ่งลองทำเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ อยากทำสนุกสนุกเพราะคนหนึ่งก็เป็นคุณครูพละศึกษานะครับ แล้วก็ชอบฟุตบอลมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ ว่างละนะครับ เพิ่งจัดห้องใหม่นะครับ ซื้อที่นอนใหม่แล้วก็ผ้าปูใหม่นะครับ วันนี้จะได้นอน ที่นอนใหม่ ใหม่หมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ก็ เลยมา reaction นะครับ ทุกครั้งอย่าอยู่มุมนู้นนะครับ แต่ตอนนี้คือย้ายอีกมุมหนึ่งมาอยู่มุมนี้นะครับ นะก็จะแปลกๆตาเหมือนกว่าทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ โอเค มาให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพลง ขอโทษนะครับโอ้เพิ่งออกวันที่ 15 สิงหานะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ คนหนึ่งเพิ่งได้เห็นนะครับ ทุกคนขอมาคนหนึ่งเลย จัดให้เลยสิครับนะ โอเค เพลงนี้เพลงขอโทษนะครับ คนหนึ่งก็เคย reaction เพลงนี้มา ของโอเว่นนะครับ มาสัก 2 เพลง 3 เพลงแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาลอง reaction เพลงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมเราไปฟังเพลงนี้กัน นะครับ พร้อม ไปฟังกันครับ ไป เหมือนถ่ายรูปแต่งงาน โอ้ยดูเศร้าๆเลย
ขอโทษที่ฉันไม่เคยจะสนใจตอนที่เธอยังรักอยู่ฉันมันโคตรจะบ้าเลยมองแค่ฉันเป็นคนถูกตอนนี้ฉันได้เข้าใจกับสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจได้โปรดให้ฉันจะได้ไหมโอกาสให้เธอได้กลับมา
อือหือ อ๋อเหมือนกับเป็นคนตากล้องถ่ายรูป โอ้
หัวใจของฉันมันโคตรจะคิดถึงเธอ
โอ้โห
ทุกคืนที่หลับตาฉันยังคงฝันละเมอเธอไปอยู่ที่ไหน
เหมือนเป็นตากล้องให้อ่ะแล้วไปถ่าย แฟนเก่า
เธอไปอยู่กับใคร
ซึ่งจะแต่งงานอือ
เธอสบายดีไหมฉันไม่ได้พบเลย
ถ้าย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ ฉันจะไม่ปล่อยเธอให้เหงาและร้องไห้ฉันจะกอด้เอาไว้ไม่ให้เธอจากไปไหน
โอ โอ
จะอยู่กั้บเธอตรงนี้สัญญาจากนี้จะไม่ไป
ย แต่งหน้า จัดให้เจ้าสาวด้วย
ขอโทษที่ฉันไม่เคยจะสนใจตอนที่เธอยังรักอยู่ฉันมันโคตรจะบ้าเลยมองแค่ฉันเป็นคนถูกตอนนี้ฉันได้เข้าใจกับสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจได้โปรดให้ฉันจะได้ไหมโอกาสให้เธอได้กลับ
อืม โอ้ยจะช่วยไม่ได้
ขอโทษนะที่เธอมี
มา
อ๋อเมื่อก่อนไม่ค่อยสนใจแฟน
น้ำตาตอนที่เธอร้องฉันก็ยังทำแต่งานไม่เคยจะสนเลยว่าเธอเป็นยังไงไม่เคยจะแค่หรือว่าแลหรือว่าถ้าไม่สบายใจหรือยังเธอในหรือเปล่า
ล้มก็ไม่สนใจ อืม
ฉันไม่เคยถามเลยสักคราวเธอคงไม่ทนคนเลวอย่างฉัน
อืม
คนที่มันทำให้เธอช้ำตอนที่มีก็ดันไม่สนใจพอเขาทิ้งไปก็ดันมาเรียกหาร้องตะโกนในสุดทางแชทโทรไปตามก็คงไม่รับสายผิดที่ฉันที่ไม่เคยเข้าไปกอดแชทฉันก็ยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ถามยังไม่ได้เจอก่อนที่เราจะต้องเล่าที่ฉันไม่เคยจะสนใจตอนที่เธอยังรักอยู่ฉันมันโคตรจะบ้าเลยมองแค่ฉันเป็นคนถูกตอนนี้ฉันได้เข้าใจกับสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจได้โปรดให้ฉันจะได้ไหมโอกาสให้เธอได้กลับมา
อื ม MVD อ่ะ อือหือจับมือด้วย ดูเจ้าสาวแบบ อืม แทนที่จะน่าจะเป็นของตัวเอง อืม โอ้ยตอนล้างรถให้กัน นี่แกล้งกันด้วย โอ้ยแฟนดูแลดีนะ ไม่เจ็บด้วย อืม เนี่ยเล่นเกม เล่นแชท
ขอโทษที่ฉันไม่เคยจะสนใจ
เหมือนกับว่า
ตอนที่เธอยังรักอยู่ฉันมันโคตรจะบ้าเลยมองแค่ฉันเป็นคน
หลายคู่นะ ที่ ไม่ดูแลแฟนตอนแรก
ตอนนี้ฉันได้เข้าใจกับสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจได้โปรดให้ฉันจะได้ไหมโอกาสให้เธอได้กลับ
ขอโทษที่ฉันไม่เคยจะสนใจ
มา
อือหือ
ตอนที่เธอยังรักอยู่ฉันมันโคตรจะบ้าเลยมองแค่ฉันเป็นคนถูกตอนนี้ฉันได้เข้าใจกับสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจได้โปรดให้ฉันจะได้ไหมโอกาสให้เธอได้กลับมา
โอ้ยซองแต่งงาน ฮ่า ความรู้สึก รู้เลย
กลับมาได้ไหม
กลับมาได้ไหม
หัวใจคิดถึงฉันยังเฝ้ารอเธออยู่ทุกคื
โอ้ยแต่งรูปให้เจ้าสาวแฟนตัวเองแฟนเก่า
นฉันยังไม่ลื มฉันยังไม่ลืมฉันรอเธอกลับมา
ดูซิว่าจะไปหรือเปล่าให้ซองแต่งงานมาเนี่ย อืม ฮะ เอ้า เจ้าสาวเสียชีวิต เอาเป็นไรเนี่ย โอ้โห เศร้าหรือเปล่า เอาทำไมถึงเสียชีวิตอ่ะ โอ้ยดูเศร้ามากเลยทุกคน
ต้องเล่าที่ฉันไม่เคยจะสนใจตอนที่เธอยังรักอยู่ฉันมันโคตรจะบ้าเลยมองแค่ฉันเป็นคนถูกตอนนี้ฉันได้เข้าใจกับสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจได้โปรดให้ฉันจะได้ไหมโอกาสให้เธอได้กลับมา
โอ้โห อือหื อ ทุก เศร้ามากนะทุกคน ผมว่าเป็น MV ที่แบบ ดูแบบมันเข้ากับชีวิตอะไรใคร เขาเรียกว่าชีวิตคู่รักหลายๆคู่เนี่ยครับซึ่งบอกว่ามัน สิ่งต่างๆที่เราเคยคบกันมา มันดูแลไม่ดีพอทำให้ เราต้องแยกจากกันนะครับแยกจากกันแล้วคือความรักอ่ะบางครั้งถ้าเราอยู่นานๆอยู่ด้วยกันไปตลอดเนี่ยนะ มันก็รู้สึกแบบว่าแบบชินเฉยเฉยชินไปแล้วอะมันเหมือนคบใหม่ๆเนาะแล้วก็ทำให้ว่าเหมือนว่าดูแลไม่เต็มที่ แต่ตอนที่เวลาจะไปนั่นแหละเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้เธอไปนะ แล้วไปเห็นไปอยู่กับมีแฟนใหม่อีกโอ้โหยิ่งแบบ ช้ำใจเหมือนเพลงนี้เลย เป็นตากล้องแล้วก็ ถ่ายรูปให้กับ แฟนเก่าซึ่งจะถ่ายพรีเวดดิ้งแต่งงานด้วย นะครับแล้วก็ โอ้โหถ่ายบรรยากาศแบบ คือเศร้าเนาะ หน้าตา คนถ่ายรูป กับนางเอกอ่ะเป็นแฟนเก่าอ่ะ คือมองตากล้องตลอดเวลามันดูแบบ คือมองภาพออกเลยอะนะมองภาพออกคือแบบ อย่างที่แบบมัน ไม่น่าเลยนะเราต้องดูแลกว่านี้ดีกว่านี้อย่างเงี้ยไม่อยากให้มาถึงแบบวันที่ต้องมาถ่ายรูปให้กับ เธออย่างเงี้ยต้องเป็นคู่เราสองคนอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็อะไรนะเจ้าสาวมอบซองแต่งงานให้ด้วย แต่มันเมื่อกี้มาดูฉากสุดท้าย เอ้า นึกว่าจะไปยินดีไหนพระเอก นะฮะโอเว่นเนี่ยไปยินดีแล้วนะแต่ผลสุดท้ายปุ๊บ เอ้าไปเจอแบบในงาน ศพ ซึ่งเจ้าสาวเสียชีวิต น่าจะ ไม่รู้สาเหตุนะมันเป็นไรนะเดี๋ยวคนหนึ่งเขาดูคอมเมนต์ก่อนทำไมถึงเสีย นะครับดูคอมเมนต์ก่อนนะครับ ไม่รู้เลยนะเนี่ยนะครับ อย่างเช่นในช่องที่ขอโทษเป็นหนึ่งในโปรเจกต์นะEP 2จะเป็นอย่างไรอ๋อมี EP 2ด้วยนี่ยา เพลงนี้รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับในช่องของ Mix Music Thailand นะครับผมว่า EP 2ต้องสนุกกว่านี้อีกนะครับ EP 2นะ ใน EP 1นะครับโอ้โหปล่อยปริศนาแบบ ตายเสียชีวิตเพราะอะไร นะฮะโอ้โห ได้อะไรเนี่ย ขอโทษอะไรอันนี้น่าเป็นเนื้อเพลงนะ อ๋อชอบเลยเพลงนี้นะครับ MV คือว่า ทำให้หลายคนได้คิดถึงเลยนะว่าชีวิตในคู่รักตอนนี้คุณต้อง ดูแลให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้แบบ ทิ้งขว้างๆนะครับใช้ชีวิตให้แบบ ใช้ดูแลแฟนคุณให้ดีกว่านี้ไม่ใช่มาตอนเลิกนะมันดูแล หรือตอนที่เลิกแล้วมาเห็น มีแฟนคนอื่นแล้วก็เสียดายอะไรโอกาสต่างๆนะครับฉะนั้น คู่รักหลายใครหลายคนก็ต้องดูแลแฟน ให้ดีที่สุดนะครับนะอย่าให้เหมือนกับ MV นี้นะแสดงให้เห็นเลยว่าเมื่อก่อนขนาด แฟนล้มเมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายรูปนะยังแบบเหมือนกับจะไปช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้เพราะว่า เจ้าบ่าวเขา อุ้มให้เขาประคองให้แต่เมื่อก่อนกับดูภาพเมื่อก่อน แฟนล้มคุณยังเล่นมือถืออยู่เลย นะครับแชทเกมเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับขณะวันเกิดก็ คนเดียว นะครับนี่แหละ คือชีวิตหลายคู่ที่เป็นกันนะครับ โอเคชอบมากเลยนะฮะขอบคุณที่คนที่ขอเพลงนี้เข้ามานะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะใครให้อยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาบอกเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ว่างๆก็เลยจัด reaction ให้กับทุกคนตามคำขอนะครับ แต่เพลงต่อไปก็ค่อย reaction ไปนะคะขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ขอเพลงเข้ามาแล้วก็คุณหนึ่งยังไม่ได้ reaction นะครับและบางเพลงก็คุณหนึ่งดูแล้ว ยกเว้นนะบางเพลงที่คุณหนึ่ง reaction ไม่ได้จริงนะขอดูก่อนนะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาดู reaction ไปแล้วปุ๊บเอา บางอย่างมันออกมาไม่ได้นะครับนะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นละกันนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ